จะได้อยู่คนละบ่อน
<laughs> ก็ถึงอยู่ ถึงอยู่เด้อ แต่อยากซ่อนเสียงหน่อยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โดย สวยๆ ดูของไอ้บิ้งไอ้เพชรหายแล้ว เออ เบิ่งแน่เด้อ อ้ายเด้อนี่ <laughs> ลูกสาวหล่าหายแล้ว <laughs> เออ แล้วเอาตรงนี้ เอามาฝากเขาบ่นั่นน่ะ อ๋อ
ขอบใจละลาย
โดย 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 ของฝาก เฮ็ดเองบ่สมปลา โดย ทอดใส่ไข่ โดย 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 ขอบใจละลายเด้อ เอาว่าลูกจ่ายแล้ว โดย โอ้ย เพิ่นมาฮอดแล้ว เพิ่นคุยกับบ่าวทองมีอยู่เนาะ เป็นพี่น้องทางเอื้อยบิ้ง เพิ่นมาหา พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาดินท่าสวรรค์ เครื่องออกกำลังกาย อยู่ใต้พุ่นหลาย หลาย อยู่ทางพุ่นมันมีหม่องเพิ่นเฮ็ดอันออกกำลังกายช่วงแลงๆ น่ะม่วน หม่องนี้มันบ่หลายปานใดเครื่องออกกำลังกาย อ้าว ลูกสาว ปลายผูกแขนอยู่นี่เลย ถ่ายรูป โดย โดย ถ่ายอยู่นี่บ่ไป อ๋อ โดย เด้อ ไอ้บิงเอ้ย เพิ่นมาฮอดเด้อเนาะ จะได้สูง งามงาม เอาภาพใกล้เนาะ โดย ป้า สาว 15 ขึ้นไหม โดย ไอ้ มันถ่ายทางหน้า เห็นหน้างามแม่ ยืนอยู่มุมอะ ยืนมุมเจ สาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อย ไกลบ่อีหล่ะ ไกลบ่
พอดีนะ
<laughs> พอดี ออกจากบ้านจักโมงอะ
8
8 โมง โอ้ โอ้
ที่ให้สายสามคนได้บ่วะ ได้เนาะ
ถ่ายบ่ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้
ได้เนี่ย
โดย โดย อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เด้อ
โอ้ยมันโฮม
มาเข้ามา
ช่วงแรงๆมาเลาะมวนทางใต้พูเป็นตลาดไอ
ตลาดกลางคืน
แม่นตลาดกลางคืนเราเจริญ เป็นเฮาขาย เอาเลาะนะอยู่ได้กินได้สำบาย
ที่ถึงไปคุณได้ปัว ย่ามแดงเขามากข้างปากนั่น อ่ะ ทางฝากมุกอาหารค่ะโอ้ยกินอันอาหาร
อ่ะ
มามาเข้ามาเข้ามา
เออ
นะ
ถ่ายรูป
ละนุ้ย มา
จะไปถ่ายรูป มามา
บ่เข้าบ่ เออ
ที่เขาน้ำกันลูก บ่ถ่ายน้ำกันเบิดน่ะ
เออ
แต่มาไก่จะได้จะอยู่คนละบ่อน
<laughs> ก็ถึงอยู่ถึงอยู่เด้อ แต่อยากทอนเสียงในหนึ่งหนึ่งสองสาม โดย สวยสวย
สวยแล้วมันจึงสิหอด
<laughs> สวยสวยเที่ยง
ป่า
สบาย
เห็นได้อยู่บ่หันเด้าเอาค่ะ
เห็นเห็นโดยงามงามพังนี่
เห็นอันนั้นเพิ่นหั่นนะ
เนาะ
อ่ะดูสิ
นี่นี่บะ หนึ่งสองสาม เห็นสาวน้อยหนึ่งสองสาม โดย โดย ตกเลยลูกสาวน้อย แดดฮ้อนซ้ำเนาะ
ถ่ายหูพญานาคขึ้น
คนบ้านนั่งกินน้ำเด้ ตากหัวหัว โอ้ยอยู่ตามบ่ได้
ในเวลาเดี๋ยวอยู่ช่วงค่ำๆม่วนแถบนี้มันแถวนี้พูอยู่ใต้พู มีหม่องท่องเที่ยวเด็กน้อยดินหม่องตลกหม่องตะลูด เป็นตลาด ตรงนี้นึง ฮ้อนซ้ำ
ตอนเที่ยงมัน
แม่น พาขึ้นไปกินน้ำในก่อน โทรให้เพิ่นออกมาหาอยู่ กินข้าวกินน้ำนะบ่ อ๋อ เนาะ เลาะเบิง ก่อน มีพญานาคองค์น้อยองค์ใหญ่ ช่วงนี้ก็แดดฮ้อนๆแน่ช่วงนี้บ่คือตอนแดง แต่ว่ายังดีมันบ่แดดจ้าปานใดมืดโพน
ก็เห็นเบิดแล้วบ่
ขายป่ะอยู่นี่งามนะ
ตะกอก
มาโทรศัพท์พอที่ถ่ายให้
อ้าวพอจะสิทายส่งจากสัน
เลย
จะทายแม่จะเจ้าสขาวผู้เดียวหันสขาวโลก
ใส่กล้องแม่ ใส่เนาะเห็นแล้ว
เดี๋ยว
สามคนวะ
มาแล้วหนู
เด้อเด้อ ไปเนาะ หนึ่งสองสาม โอเค
โอเคขอบใจ
<laughs> โดย ยังไม่ได้ฝากเรียนบ่แม่
ยัง
ลูกไผ่ลูก เจ้านะโอ้
น้องสาว
ไปให้แม่แล้วเนี่ย น้องพิงก็ไปฝากตั้งแต่2 ปีปลาย
บ่
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิ ฮอด3 ปีแล้ว เพิ่นรับแล้วบ่ฝากบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้เพิ่นดื้อ เมื่อเห็นกันกันเป็นหมู่กันแล้วในซ้ำสูสีกันเลย
อ่ะเจ๊
มันยากปากบานเขาพวกเนี้ยฮะ โอน
แม่งามไหมคืออย่างนี้
บ่ไปเด้อลูกบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อมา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  มามาลูกมามามา
แต่ว่ายังดีมันช่วงนี้มัน เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่แคมป์กลางคลอง เคยมารู้อยู่บ่แม่สวรรค์
มาอยู่
โอ้
มาในที่หาเที่ยวเดี๋ยวมา
โดย
น้ำขึ้นแน่นอนนี่เนาะ
คนได้เป็นเมียลุงโกะไปบ่ได้มาแล้วบ่โอ้เสียลายบ่โดย
นี่โคตรโคตร
แล้วเพิ่นคอกมือแล้วคอกให้เฮาไปบ่ไป
ไปไป
โอ้เพิ่นโทรมาตามได้ อ่ะบัดนี้
ไปจะกินหอดบ่
เอา ขึ้นกระทะเพิ่นก่อน กินน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเด้อเด้
ชื่อ เฮามันมีอยู่แล้วพยานน้ำมันน่ะ
อ
บ้านพัฒนา
ไปซื้อขายเนาะ
เออน้ำใบชื่อขายน่ะ ชื่อเมาเนี่ยก็เซ็นพยานให้เพิ่นประมาณนี้
น้ำมะพร้าวอ่อน
เส้นคืออะไรเนาะ เสียง
แล้วผุนสาวน้อย สาวน้อยบ่อยากเมื่อเลย เออ <laughs> บ่อยากเมื่อบ่ อันนี้บ่ลูกของไอ้พี่ไอ้เพชรหายแล้วเออเบิ่งแน่ได้เด้อนี่ <laughs> ลูกสาวหล่าหายเลย <laughs> เออ
โอ้
ครับ
เพิ่นไปเห็นอยู่บางห่างนี่คักเสียเนาะ
แมน
ของเล่นอยู่นำหั่น
วันนี้เนาะจะได้เยอะ
บ่อยากกันนั่นแล้ว
หายแล้ว แบบเดียวกำลังพิงเลย พบกันแล้วป้าเมียนะ กะหล่ำปี ป้า เอามาขายบ่ โดยมันนะ ป้าโต
กะหล่ำ
กะหล่ำปี โอ้เนาะหัวเป็นไงเลย ปลูกเองบ่ได้ชื่อนี่ โดย ดอกปลูกเองในสวน
แนวนะ
กะหล่ำปีเจ้า
ไข่เป็ดน้ำสิ
มีไข่เป็ดน้ำ
แตกแล้ว
เป็ดมาน้ำท่า สมอยู่ไหนดิ
เลยเติบ พอแล้วเด้อเอ้ยเอ้ยน้องพ่อพี่น้องแล้ว ไปกินกระปุ่นบรรทัดต่อบัดนี้
ไปใช้อีกนะฮะ
ไปบอกเขาไปเขาไปบอกพี่ช้างเขาบอกมาเขาก็จะหาเองบอก
บอกหยัง
แล้วเอาตรงนี้เอามาฝากเขาบอกเลยนะอ๋อ
ขอบใจละลาย
โดย โดยโดยของฝาก เฮ็ดเองบ่สมปลา โดย ทอดใส่ไข่ โดย โดยโดยขอบใจละลายเด้อ เนาะ
แต่ไต่มีแต่สัตว์อะ
ทอดถ้ายังบ่อยากเมื่อบ่
ได้ดิ
โอ้ลูกใจแล้ว โดย
นี่ยัง
น้องข้าว
โอ้จ้าละ
ตอนนี้จะกระโดดไปดินปากเซ่ไปดินเนี่ย
โดยจ้าละ เดี๋ยวรอถ่าเอื้อยเรามาก่อนถ่าเอื้อยวิ่งมาปีหน้าสิลงประดิษฐ์
ท่าเรีย
ไอ้นั่นแม่ได้ไอ้ยัง
ฮะ ฮะ
กูไปน้อง
ไผบ่แสน
โอ้มาแสนบ่
แม่นเพิ่นแม่แล้วบ่แสน
แสนแล้วแม่แล้วเราไอ้
เลย
สี่คนนะ
อ๋อเพิ่นไปลงช่วงเพิ่นลงปากเซ่พอดีตอนนะ
แม่ช่วงนั้นเพิ่นไปยังไปหาอ้ายเพิ่นบ่
ไปเลยเพิ่นไปแล้วก็
มีผู้สาวในผู้หนึง
ไป
แม่น
ไปยั่วซื้อลูกก่อนนะผู้มันก่อนมาดิ
เออไปจ้าบ่สาวแววตาไปจ้า
แม่นสาวแววตา
แม่นบ่
เลยสาวแววตา
ก่อนถือใจผู้จักตัวเองว่า เออเมา
น้องแววตา นั่นแหละ
ป้าไปแต่เฮาสิ นำหน้าไปถ่ายอยู่อันว่าหม่องทางแบพอดี
พุ่นแหละไปถ่ายอยู่ทางแม่จ้ะ
โดย ทางแบบรรทัด
บ่ได้ฮอดก่อนแม่ฮะ
หรือว่าทางแม่บรรทัดก็ทางแม่อันบอนบังดินนั่นแหละ
โดย มันก๊อกใหญ่ๆก๊อกอันว่าก๊อกเค้กใหญ่ๆ
แม่นแล้วก็มีอยู่บางที่ทางเลี้ยวกับดินน่ะอยู่ใต้เลย
เฮ็ดว่าบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดปวกบ่มีมีแต่อยู่ตลาดได้ไหมตลาดมีอยู่
แต่อยู่อันทางเมืองพุ่นน่ะลายอยู่เฮ็ดอันนั้นเนาะ
โดย
มันคือกัน
มันก็ส่วนอยู่นี่ครับ รักษาสิหาราคาเดียวกัน
เดียวกันก็เดียวกันเนาะเขาบอกอันนั่นเนาะ
แม่น
อยู่ใส่กันราคาเดียวกันเบิด
บ่เฮ็ดรวมเฮ็ดดินหยังเฮาซื้อเลาะทางหั่นก็ สิถูกอยู่พวกเฮ็ดรวมเฮ็ดหยังนะแต่เฮ็ดปวกนี่อยากแพง
แม่
ส่ำกันตลาด
อยู่ไสเฮ็ดพวกตลาดบ่
เซโนมีอยู่ตลาดแรงที่เราเคยแวะ
แต่ว่าอยู่นี่ก็จะว่ามีจะอันที่ว่าอันหนองโกมน่ะ
บ่มีมีแต่เฮ็ดรวมแม่น
มันมีบ่
ก็ยังบ่ออกเลยไว้ช่วงนี้ บ่ยังบ่ทันได้ออก
มีแต่ว่าแพง
หลังจากพายุเข้านี่มันสิออก
โดย
สาวน้อยยังบ่อยากเมื่อบ่
ถึงสิมา
ถ้าเพิ่นไปเจออยู่บางของเล่นละลายแห่งคักแน่เนาะ อยู่บางหั่นน่ะ
อืม
ไป
บ่อยากเมื่อ อากาศก็ดีนะช่วงแดงๆเนาะ อันนี้ก็เอาไว้พี่น้องเอ้ย
เขาไปเบิ่งก่อนเขาเบิ่งได้จังได เลยมันสิมีล็อกหนึ่งล็อกสองนี่
อ๋อกำลัง <laughs> ถามเรื่องทางกัน
แม่น ก็มาสวัสดิ์นี่ก็งงคือกันอยู่เด้
ไปเห็นอ้ายแล้วเรากินฮอดไอ้เพชรเนาะ
แม่น
กินฮอดไอ้เพชรเลยเฮาสิเห็นหน้าไอ้เพชรไอ้เป็นไอ้เพชรกับไอ้วิ่ง
แม่น
ไปเห็นนี่แม่นแล้วทุกปีปีหน้าก็พอแล้ว เลย
มันจะมีเส้นขึ้นเส้นลงอยู่นี่
อืม
ถ้าเอาไปบ่ถึงเส้นนี่ก็
ไปมันยอ
ถ้าไปนี่กลับขึ้นนี่เด้อนี่
เลยนะสิถาไปพร้อมกันเลย
เส้นนี้ขึ้นไป
ขึ้นไล่ลางกันไปเลย
ทางเก่านี่ ถ้าเราเข้าไปซอยนี่มันสิบ่ฮู้มันมีหลาย
มัน
ซอยเด้ ถ้าไปเส้นขึ้นเขาเส้นขึ้นเขาลงไปอยู่
แม่นอยู่พุ่นยังมีนะบ่หนาวหมอนี่
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มันจะแล่นตามคนเรา
หมอนี่แม่นนะ อยู่หมอก็สิมีเสียนะ
แม่น
โอ้ย
มันก็ลงฮอดพุ่นแหละ บ่ลงไปฮอดเส้นลงหมอพุ่นแหละ แต่เส้นลงนี่มันสิถ้าเส้นขึ้นมันก็สิขึ้น
เออคนก็ไปขอพรบ่
แม่น
โอ
เพิ่น้ว่าสิเอาจัก3โตเพิ่นว่า
ไปขอพรก่อนเรา
สิเอาจัก3โตแล้วว่าบ่6แล้ว
อื ไปพาไปพร้อมกันเพื่อใดเราตรงนี้
พร้อมกันก็ได้แล่นไป
บรรยากาศเย็นสดชื่น วันนี้ทางเฮาก็มีเวียกมาคุยกับพี่น้องของเอ้ยวิ่งเนาะเอ้ยฮักของเฮาแหละมาเวียกเพิ่นมาเวียกสวรรค์แล้วก็แวะนัดกัน <coughs> ลิ้นอยู่สวรรค์นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่เอ้ยเรา ไปก็เห็นมาหาเนาะ โอ้ ฝนก็สิมาแล้วตอนนี้เฮ้ย ฝนสิตกเลย ตอนนี้เนาะ ก็ได้มาพ้อแล้วจังใดกะทางเอ้ยกับอ้ายเพิ่นทางเอ้ยวิ่งกับอ้ายเพชรเนาะเพิ่นก็ให้เขามาหา ไปคุยให้น้องเอ้ยหน้าฮอดเนาะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึง เอ้ยกับอ้ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาไปลมบรรยากาศเย็นๆ สาวน้อย สาวน้อยขี่รถถีบ อัง คนหนึ่งยังบ่อยากเมื่ออยู่ไปขอพรอยู่ มาสวรรค์ได้บ่อยากเมื่อเด้อเอ้ยวิ่งเอ้ยนี่ลานไผนี่ <laughs> ไปเถอะปะไปบ่ข่อยสิพาไปขี่ไปบ่ อยู่รุมคุณยังหลายแล้วตอนแรกจังเมื่อซะเนาะ ลังเลแล้วว่านี่บ่อยากไปเลย <laughs> แต่พ่อกับน้องพิงนี่สูสีกันเลย น้องพิงนี่เมื่อวันที่26เดือนหน้า3 ปีพอดี เพิ่น2 ปีจักเดือนนี่แม่
นี่มา
เธอเริ่มไป3 ปีก็เดือน ความเขาตามแล้วความเขาตามลง
โอ้
2 ปีไปจักเดือนแล้วค่ะ2 ปีไป9 เดือน 9 เดือน
9 เดือน โอ้น้องพิงหัน11 2 ปี 11 เดือน
แม่
วันที่26เดี๋ยวฮอด3 ปีเต็มพอดีเพิ่น อยากแต่ว่าซูซีกันนี่แหละ
เออ ไปแล้วมัน
ไปแล้วไปคนเดียวเลย
โอ้ย
มาพี่มาพี่ข่อยสิพาไปพี่ไว้
ไป
มาพี่มาพี่ ไปวะ ยังอยากไปหม่องเก่า
แม่แต่ว่า โอ้ย
เออ
เอามาขายอยู่กัน อายอาย
ไป
อายอยู่แบบนี้เลย
ถ้าผู้ไปขอพรก่อนละว่าไปเอาสามตัวก่อน ไปสิเมื่อเดี๋ยวพาก่อนละว่าไปขอพรเอาสามตัวตรงก่อนเถอะนะ ตี เราจะถ่าไปพร้อมกันเนี่ยมาบูฮูทางเนาะ ไปขอพรได้แล้ว ไปกินกระปุ้นบรรทัดบาดนี้
ไปไป
ไปไป
จะมาสิขึ้นรถทีมสองคนเลยนี่บ้าน
หัวไปว่าคือน้ำข่อยบ่ไปน้ำข่อยบ่ บ่ไปบ่ บ่ไป เออ ป้าเดี๋ยวเฮาเล่นก่อนเนาะ โอเคเพิ่นว่าอย่าไปกินกระปุ้นบ้านพาดบาดนี้ไป พาเพิ่นไปต่อก่อนบาดนี้เนาะ อ่ะบาดนี้เดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นได้น้ำดังเนาะ
เรายันงงเหรอ <laughs> ยันงงเส้นขึ้นเส้นลงแล้วอ่ะ
เพิ่น พอเพิ่นบ่เคยเสร็จมาเส้นนี้เพิ่นก็งงบ่แม่นเพิ่นมาหาอันพาไอ้วิ่งมาก็บ่ได้มาแก้วนี่เนาะ
แม่น
มาแบบไปทางผู้ทางบ้านพนซิมแน่แบบไป ตามแบบ หมู่บ้านคนน่ะนะ
แต่คนบ่เคยมางงแหล้วเพราะว่ามันมีเส้นขึ้นเส้นลงเลยเราก็เลยยันบ่ถูก
แม่น นี่เพิ่นอยากไปซิมเบิ่งกระปุ้นบรรทัดชวนเข้าบ้านเพิ่นบ่เข้าเด้อเอื้อยเด้อเพิ่นว่าโอกาสหน้าบัดมาเบี้ยเพิ่นสิมาเบี้ยอีกบัดหน้าเนาะ มีแต่ บัดหน้าบัดในจังเข้าบ้านน้องเพิ่นนะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้นอนข้างพี่ เพิ่นสิกลับเลยกลับตอนแลงเลย ว่าแม่ว่านอนค้างคืนนี่ว่าแวะเมื่อบ้านมันยังเฮา
แม่น
มากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนพุ่น
เดี๋ยวเล่นแล้วก็จังออกมาเนาะ
แม่น นี่ทางเราก็ไปพามาพาบ่มีคนอยู่เฮือนเพิ่นนะ ก็เพราะว่าเนาะเพราะว่าต่างคนต่างมีเวียกมีงานเพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่คือ เฮานั่นเลาะไปเรื่อยๆ <laughs> เฮาก็ไปป้าเฮือนบ่ได้คือกัน
ก็คือกันเนาะก็
เนาะ ไปป้าเฮือนบ่ได้ไปแล้วก็กลับมาคือเก่า ปะจังใดกะคลิปนี้กะสิประมาณนี้เด้อพอดีมา พ่อพี่น้องของเอ้ยบิ้งเนาะพี่น้องของเอ้ยบิ้งเพิ่นอยู่แคมป์ของพอดีบรรนายได้มาทางนี้ นี่แวะกินน้ำมะกอกมะพร้าวอยู่แคมป์ของ ฮะดึงเคยกันไว้เพื่อเฮาลงไปทางปากเซบางทีเฮาบ่ฮู้ทางบ่ได้โทรหาเพิ่นเนาะ
เนี่ย บ่อดเด้เนาะ
<laughs> ใครแน่บ่แซนยังฮู้เพื่อนเพิ่นได้
แม่น
ทางเฮายังบ่ฮู้เพื่อนนะว่า
ว่าแสนยังไปเยี่ยมเลยแล้วว่ะ
แม่น บ่แซนเคยไปเทื่อนึง ป้าซั่นคลิปนี้สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุสุสุคน